สวัสดีค่ะ พอตีเสร็จ พอตีเสร็จทำเสร็จเด้งเข้าให้ไวเล่นลูกต่อไป ได้เปรียบเลย พยายามตีใส่มือมันจะได้เด้งกลับมาไม่เร็ว นึกออกไหม ให้ห่างมือที่สุด กลับมาจะได้มีเวลาตั้งตัวโต้กลับ
ส่วนใหญ่ผมก็จะตีไม่ค่อย ที่บ้านแต่ ดัก
พยายามจำ จำน้ำหนักเอาไว้ ลูกนี้ติดเคยติดเยอะๆบ่อยๆ ก็เผื่อหน่อย ทำได้ทุกอย่างแก้ไขได้หมด แต่เราต้อง memory ก่อน ต้องมี mindset ของตัวเองก่อนว่ามันปรับได้
แล้วเสียลูกนะพี่เวลามัน
ถ้าเราใช้ข้อ back ไม่ได้ แต่จริงๆอะลูก back อะมันต้องไปให้ถึงก่อน ปั๊บนึกออกไหม
ผมไม่ชอบสมมติ แม่งต้อง ตรงตรงนี้ใช่ไหมพี่แล้วผมแม่งเข้าไปปึ๊บ อย่างนี้พี่แม่ง
อ่า วาดวงหน่อย วาดวงหน่อย
หยุดแม่งไม่
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ลูก back ไม่ต้องรีบ เป็นลูกแก้ไขเราใช้เวลาได้ เราวาดวงให้เยอะ แขนเนี่ย แขนกับตัวสำคัญ เที่ยว ใช้ตัวในการเที่ยวเลย ปุ๊บกับข้อตี อย่าแค่นี้แค่นิ่งแรงนะแรงเหวี่ยง ไม่มีอะไร คิดคิดก่อน มีเวลา
ตอนมันน็อกตอนอะไรแม่งได้อะพี่
ก็ตอนน็อกมันมีเวลาถูกปะ ตอนเล่นก็มีเวลาเพราะว่าการที่เล่นกันเร็วขึ้นอ่าถูกปะ
โดนที่ผมโดนบ่อยๆลูก ลูกฝั่งเราเสิร์ฟ
ฝั่งเราเสิร์ฟ
ลูก
ฝั่งเราก็ม เทิร์นมาเร็ว แสดงว่าการเรียนมันก็คือมาตีแต่ข้อมือ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเป็นคู่เราถูกปะ มันก็จะเทิร์นกลับมาเร็วทำไม่ทัน แต่ที่ลูกที่พี่แก้คือลูกที่ไป แล้วถอด ถูกปะ
ก่อนก่อนทำได้
เออลอง
ไม่ได้
ได้มันทำได้ เคยทำได้ด้วย เพียงแต่ว่าเราลืมที่จะทำมาแล้วยัง เออ ถ้าพี่ไม่ทันพี่ก็ใช้พี่ใช้ เล่นให้หลากหลาย เดี๋ยวนี้มีลูกที่ไม่เข้ามือดีเคลียร์ลูกดีขึ้น เคลียร์ลูกที่ไปทางที่หนีมือดีขึ้น เมื่อก่อนยังมีตีเข้ามือเยอะ พี่ก็เป็นคนไม่ได้หนีมือเก่ง แต่พี่เอาชัวร์ลูกที่ไปอ่ะชัวร์ ลูกที่เล่นก็คือต้องหวังผลได้เวลาตบก็คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมันหวังผลได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีลูกเล่นในการเล่นอะไรเยอะก็เลยต้องเอาชัวร์เอาแรง เราไม่ได้มีข้อมือดี มันโอ้อ่ะมันไม่ได้มีข้อมืออะไรลูกเล่นอะไรเยอะแต่มันเอาชัวร์ ลูกมันหนักมันชัวร์